3 จุดต่างของแซมวิลสันกัปตันอเมริกาคนใหม่ ระหว่าง comic กับในภาพยนตร์ต่างกันอย่างไรมาดูกัน โดยแซมวิลสันนะครับหรือชื่อแรกของเขาก็คือ The Falcon เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกใน comic ปี 1969 และมีพัฒนาการจนกลายเป็นกัปตันอเมริกาในภายหลัง โดย MCU และ comics นะครับจะมีจุดแตกต่างกันดังนี้ครับ จุดแรกนะครับจุดเริ่มต้นและพลังพิเศษใน comic โดยใน comic นะครับแซมวิลสันเริ่มต้นจากการเป็นนักสังคมสงเคราะห์ในฮาเลมก่อนที่จะได้รับพลังจิตในการสื่อสารกับนกที่ชื่อ Red Wing จาก Red Skull ที่ใช้ Cosmic Cube เปลี่ยนอดีตของเขา โดยเขานะครับสามารถสื่อสารกับ Red Wing ผ่านทางจิตได้ ต่อมานะครับเขาก็ได้รับปีกที่ช่วยให้บินได้จาก Black Panther ส่วนใน MCU นั้นนะครับแซมเป็นอดีตทหารหน่วยกู้ภัยทางอากาศหรือ Pararescue ของกองทัพสหรัฐที่เขาไม่มีพลังพิเศษ แต่ใช้เทคโนโลยี X-O 7 Falcon ซึ่งเป็นชุดบินติดปีกของกองทัพ และตัวของ Red Wing ก็ถูกเปลี่ยนเป็นโดรน AI แทนที่จะเป็นนกจริงนั่นเองครับผม จุดที่2นะครับผมมิตรภาพกับ SteveRogers โดยใน comics นะครับแซมเป็นหนึ่งในคู่หูที่สำคัญที่สุดของ SteveRogers และทำงานร่วมกันมาอย่างยาวนาน และเขาก็ได้รับโล่กัปตันภายหลังจากที่สตีฟแก่ลงเพราะว่าเซรุ่ม Super Soldier เนี่ยหมดฤทธิ์นะครับส่วนใน MCU นั้นแซมพบกับสตีฟในกัปตันอเมริกา TheWinterSoldier และกลายเป็นเพื่อนสนิทที่สตีฟเชื่อมั่นมากพอที่จะมอบโล่ให้เขาในตอนจบของ Avengers Endgame นั่นเองครับจุดที่3นะครับการเป็นกัปตันอเมริกาใน comic นั้นแซมรับตำแหน่งจากกัปตันอเมริกาหลังจากที่สตีฟสูญเสียพลัง Super Soldier โดยเขาเป็นกัปตันที่ใช้ทั้งโล่และปีกในการต่อสู้ และต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันจากสังคมที่ไม่ยอมรับการเป็นกัปตันอเมริกันผิวดำของเขา ส่วนใน MCU นะครับแซมลังเลที่จะรับโล่แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจสืบทอดตำแหน่งใน The Falcon and the Winter Soldier โดยซีรีส์นี้นะครับจะเน้นเรื่องประเด็นการเมืองเชื้อชาติและการแบกรับความรับผิดชอบของสัญลักษณ์นี้ โดยเขาจะไม่มีเซรุ่ม Super Soldier และต้องใช้ทักษะและปีกให้เป็นประโยชน์นั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือ 3 จุดต่างของแซมวิลสันระหว่าง comic และ MCU ครับผมเอาละครับทุกคนชอบส่วนไหนของแซมวิลสันใน comic หรือใน MCU บ้างยังไงคอมเมนต์มาคุยกับเราหน่อยนะครับ
Laalope ดูทุกเรื่อง